ตัว Space Air F0 ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะคะ หรือว่าเทคโนโลยีที่มีความสามารถค่ะในการปล่อยไอออนนะคะ มากถึง 20 ล้านไอออนต่อวินาทีนะคะ
จากงานวิจัยเนี่ยเขาได้ค้นพบว่าจำนวนไอออนที่ประมาณ 50,000 ไอออนขึ้นไป สามารถที่จะกำจัดเชื้อไวรัสแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อราได้ ไอออนนะคะยังสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้ด้วย
และตัวนี้ล่ะค่ะจะเป็นตัวที่สามารถนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยห่างไกลจากการติดเชื้อหรือว่าลดการแพร่ระบาดหรือลดการติดเชื้อลงไปได้ค่ะ วิธีการตรวจวัดง่ายๆนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเครื่องวัดตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวเครื่องตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเครื่อง Air Ion Counter นะคะ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือมาตรฐานในการตรวจวัดไอออนนะคะ เปิดตัวเครื่องวัดนะคะ โดยที่เปิดปริมาณสูงสุดเลยนะคะ อยู่ที่ 19.99 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ค่ะ ก็คือ 19 ล้านไอออนนะคะ ตัวเลขตอนนี้ขึ้นออกมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 19 18 เนี่ย 19.9 นะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์-1เมื่อไหร่เนี่ย นั่นแสดงว่าเครื่อง Space Air F0 นะคะ สามารถที่จะทำงานได้มากกว่า 20 ล้านไอออนนั่นเองค่ะ Space Air F0 เนี่ยจะสามารถครอบคลุมพื้นที่นะคะ ได้รัศมีค่ะประมาณ 1 ลูกบาศก์ฟุตนะคะ ก็เหมือนกับเรามีครอบแก้วนะคะ อยู่ที่บริเวณโซนการหายใจของเราในลักษณะแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามีตัวเครื่อง Space Air F0 นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการช่วยเราป้องกัน เพื่อให้เราห่างไกลค่ะจากการติดเชื้อหรือว่าห่างไกลจากฝุ่น PM 2.5 รวมถึงสารแขวนลอยต่างๆในอากาศที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ